ตอนนี้ผมจะมาสอนเล่นรูบิกเว้ยซึ่ง มันไม่ได้ยากนะ เพราะฉะนั้น จะมาสอนการนับเลยมันมีสองแบบนะแบบแบบหนึ่งก็คือ beginner นะ beginner ก็คือการเก็บทีละชั้นทีละชั้นได้แบบขาวล้ำขาวนะครับหนึ่งชั้นครับสองชั้นครับ แล้วก็ O L P M L ครับ ซึ่งมันจะช้ามากเว้ยเออ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาสอนแบบ จะ advance ก็ไม่ได้นะเพราะมันก็ไม่ได้ยากนะเออแบบ advance นิดหน่อยเออ <laughs> เรียกว่า advance นิดหน่อยนะซึ่ง มือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ค่อยยากเลยเอาง่ายมันไม่ยากเลยเว้ยทุกคน นะเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับทุกคน เอาขาวให้มันตรงกันครับ ยังไงครับใช่ไหมหมายถึงว่าเอาสีขาวที่เป็นตรงนี้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมสับม่วงให้นะ เห็นไหมทุกคนขาวจะอยู่ ห่างกันใช่ไหมเห็นไหม ก็ เอาขาวมันรวมกันนะทุกคนเออ ให้มันรวมกันให้ได้นะครับ ยังไงก็ได้นะครับ ตรงก็ได้ไม่ต้องตรงก็ได้ครับ อ่ะ ซึ่งเวลาเวลาเราทำแบบมั่วๆใช่ไหม มันจะมีอยู่สามกรณีนะทุกคน ซึ่ง ผมจะมาบอกกรณีที่กรณีที่หนึ่งแล้วกันนะ กรณีที่หนึ่งก็คือ มันจะมีด้านนี้ตรงกันหนึ่งอันนะเห็นไหม มันจะตรงกันหนึ่งแค่หนึ่งอัน ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ ไม่ตรงครับ ไม่ตรงครับ ไม่ตรง ตรงแค่อันเดียวนะ ถ้าตรงอันเดียวเข้า ถ้าถ้ามันตรงแค่อันเดียวใช่ไหมทุกคน ให้ทำสามระบบนะ ขวาขึ้นนะครับ อะไรเขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้อะทำตามผมนะ เนี่ยนะครับพอเราทำแบบนี้เสร็จนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นศัพท์อังกฤษจะเป็น R U R time U time R นะครับ เห็นไหมก็จะได้นะครับ พอเราได้เสร็จจะแบบอีก step นึงใช่ไหมดูว่าพอเราได้สองอันนี้ใช่ไหมอีก step หนึ่งก็คืออันนี้ครับ นี่ อีก step หนึ่งคือตัวนี้นะ เห็นไหมพอเราพอหลังจากที่เราทำอันนี้มันวะหลังจากที่แบบไม่มีใช่ไหมแล้วทำอันนี้ ต่อไปคือมีนี้พอเมนี้ใช่ไหมให้เราทำทำตรงนี้นะถ้าแบบทำแบบเหมือนเมื่อกี้เลยครับทุกคน นี่ มันก็จะตรงกันนะ ซึ่ง นี่คือกรณีหนึ่ง กรณีที่สองก็คือเดี๋ยวสับให้ดูนะ อ๋ออันนี้มันคอร์ส ปกติ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คอร์สปกติอีกแล้วนะครับ อ่ะ กรณีที่สองก็คือจะเป็นแบบอันนี้ครับ คือเราจะได้อันสองอันนี้ได้อยู่แล้วเว้ยทุกคนเห็นไหมกรณีที่สองก็คือเราจะได้อันนี้อยู่แล้วนะเห็นไหมแบบหนึ่งกับสองเนี่ย ก็ใช่ครับทำเหมือนกันเลย แล้วก็อีกกรณีนะทุกคนก็คือ อันนี้ครับ อีกกรณีก็คือสีมันอยู่ด้านตรงข้ามกันนะเห็นไหม ถ้ามันอยู่ด้านตรงข้ามก็กลางสองครับ บนสองครับ กลางสองครับ เห็นไหม เราก็จะได้ไปแล้วทุกคนนี่ได้คลอสมาด้วยนะครับ ต่อไปก็คือ เอฟ แอล นะ ซึ่ง เอาจริงนะเขาจริงมือใหม่ เอฟ แอล ก็ทำได้นะทุกคนมันมันไม่ได้ยากนะ เออ คือตอนที่ผมทำครั้งแรกๆว่ามันจะดูงงๆนะแต่ พอเราเข้าใจเว้ยเราจะทำได้ เพราะฉะนั้น จะสอนครับ <laughs> กูจะสอนนะครับ มันง่ายอ่ะเออนะครับ อันแรกก็คือคอนับคอผมสอนไปแล้วนะ คอแบบมือใหม่เลยเออ นี่นะครับ ต่อไปก็คือ เอฟ แอล นะครับ เอฟ แอล คืออะไรใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวทำให้ดูนะ โอ้เนี่ยครับ เอฟ แอล ก็คือ ช่องที่แบบมีสองช่องเนี่ยทุกคนที่มันติดกันอะเห็นไหม เอฟ แอล นะผมจะมาสอนต่อนะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้นะ เออ เอฟ แอล คืออันนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมบอกไปแล้วนะ อันนี้ผมตัดมาแล้วเพราะผมไปขี้มานะครับซึ่งเห็นไหม ซึ่งถ้าเราเข้ามาเป็นอย่างนี้นะ สมมติว่าถ้าเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม หันหน้านี่ครับ ไหมได้แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เจออย่างนั้นทุกครั้งไงครับ คือเราต้องหามันด้วย ซึ่ง การหานะครับ มัน ยากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเร็วๆนะเราจะมองไม่ทันนะเออ ซึ่ง อ่ะมันมันเล่นใกล้ๆนะ ซึ่งถ้าเราจะทำ F ใช่ไหมเราต้องดูคู่ของมัน ซึ่งถ้าเราจะดูคู่ของมันใช่ไหมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ หาชิ้นที่มันอยู่มุมนี้ครับ ที่มันอยู่ตรงมุมมุมอะเห็นไหม ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ซ้ายล่างก็ได้ขวาล่างก็ได้ครับ แต่ข้อแม้นะต้องมีสีขาวด้วยนะเห็นไหม มุมอะถ้าจะเป็นมุมอะต้องมีมุมสีขาวด้วยนะครับ เห็นไหม สมมุมเนี้ย เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันไม่มีสีขาว เราจะไม่ทำเราจะไม่สามารถทำ F F F L คอร์สขาวนะครับ เพราะว่า ถ้าคอร์สมันคือสีขาว อืม มุมข้างๆมันก็จะเป็นสีขาวครับ โอเคนะตัวเอง พอพอเรารู้ใช่ไหมว่าต้อง ชิ้นมุมมันต้องมีสีขาวนะครับ อย่างต่อมาคือคือเอออย่างต่อมานะครับ คือคู่ของมันครับ คู่ของมันคืออะไรใช่ไหม คู่ของมันก็คือชิ้นชิ้นที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย ชิ้นที่มันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่ ที่ชิ้นที่อยู่ตรงกลางนะครับ เอางี้นะวิธีการดูว่าอันไหนคือคู่ของมันนะเราต้องหาชิ้นมุมก่อนครับพอเราหาชิ้นมุมเสร็จปุ๊บดูว่า ตรงนี้สีอะไรครับ แล้วตรงนี้สีอะไรครับ ใช่ครับ อันนี้สีส้มส้มครับ สีน้ำเงินครับ น้ำเงินอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ เราก็สามารถทำได้เลยนะ เห็นไหม นี่ ในกรณีในกรณีที่ง่ายที่สุดนะครับ มันจะอยู่ด้านตรงข้ามนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ว่าเรา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องเก็บอย่างนี้นะครับ ผมจะบอกนะ ถ้าส้มนั้นถ้าส้มอะอยู่อยู่ด้านหน้าของเราใช่ไหมเนี่ยด้านหน้าเราเนี่ย ถ้าส้มอยู่ด้านหน้าเราครับ และไอ้ตรงด้านบนนี้นะครับ มันเป็นสีส้มเหมือนกัน เราสามารถทำได้เลยครับหมายถึงว่าเราเก็บอย่างเงี้ยนะครับ ได้เลยนะครับทุกคน อ่า พอเราเก็บอย่างนี้ปุ๊บนะครับถ้าอย่างนี้ก็ผิดนะครับ เพราะว่าเราต้องดูว่าตรงนี้สีอะไรครับ อ่า ถ้าตรงนี้สีส้มใช่ไหมเราก็ต้องมาหน้า เราเราก็ต้องมาหน้าส้มนะทุกคน เพื่อทำครับ เห็นไหมได้แล้วนะครับ ส่วนในกรณีนี้นะครับ เห็นไหมกรณีแบบนี้ ก็เก็บเลยครับ ซึ่ง เอฟ ดับเบิลยู แอล มันมีอยู่ ห้าสิบเจ็ดศูนย์นะทุกคน ซึ่งก็เราก็ควรไปประยุกต์นะทุกคน อ่า ซึ่งถ้ามันอยู่ติดแบบมุมแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย เราสามารถบนสองครับ ไอ้ขวาขึ้นครับ บนสองครับ เพื่อให้สองอันนี้แยกกันนะทุกคนเห็นไหม มันจะแยกกันแล้วแต่ถ้าเราเก็บนะครับ นี่ เก็บมาไงอะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เก็บไม่ได้อะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตรงเนี้ยเลื่อนมาตรงที่สีเต็มแล้วนะครับ เห็นไหม เราต้องเอาตรงเนี้ยที่เป็นตรงสีที่เต็มแล้วนะครับ ส่วนสีที่ยังไม่เต็มนะครับ เอาไว้ด้านที่แบบ เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้แหละครับ <laughs> แล้วเราก็มาหันหน้าอันนี้นะลงครับ อ้าวทำไมดึงทำไมผมดึงมาด้านนี้แล้วลงใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราเล่นด้านนี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าเราเล่นด้านเนี้ยแล้วเราลง อันนี้จะขึ้นตามนะทำให้มันแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นด้านนี้นะ เพราะว่า เพราะว่าเวลาลง เวลา เวลาเราลงใช่ไหม ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซึ่งถ้าเราปัดมา ซึ่งถ้าเราเอาตรงเนี้ยนะครับทุกคน เห็นตรงนี้ไหม ถ้าเราเอาตรงนี้มา ปัดมาแล้วขึ้น สีสลับกันผิดครับ เพราะฉะนั้นต้อง ซ้ายลงครับ บนหนึ่งครับ เห็นไหม เพื่อให้สองอันนี้ตรงกัน อ่า ตรงกันแล้วนะครับ เขียวอยู่แล้วครับ นี่เขียวบน อ่ะ เก็บครับ เรียบร้อยครับ ได้ละ มันดูง่ายไปใช่ไหม เดี๋ยวหา หากันแล้วกันนะ หาหลายๆกรณีครับ ในกรณี ในกรณีที่เราเจอแบบ มันอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม ที่มันอยู่ตรงนี้ แล้วชิ้นมุมของเราอยู่ตรงบนนี้นะ ให้เราทำแบบนี้นะ ขวาขึ้นครับ อ่ะ เห็นนะ ขวาขึ้น บนหนึ่ง ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้นนะครับ อ่ะ ทำไปนะครับ นี่ เราจะได้มานะครับ เอาใหม่นะ นี่นะครับทุกคน <laughs> ผมไม่พูดเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ย R นะครับ R U R ไม่ใช่ R ดิ นะครับ ไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ L เออ นี่นะ เราขวาขึ้นนะครับ เราทำช้าๆแล้วกันนะ นี่นะครับ แล้วในกรณี ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ทำแบบนี้ได้เลยครับ แต่ถ้ามันอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยครับทุกคน นี่ครับได้ละ ซึ่งก็ซึ่ง เอฟ แอล อ่ะมันมีหลายกรณีนะทุกคน ดูนะ ถ้าถ้าเราเจอแบบอ่ามาอยู่ตรงนี้ครับแบบสล็อตมันได้แล้วนะเห็นไหมแบบมันได้แล้วครับ แต่มันอยู่ผิดมุมนะ แต่มันอยู่ผิดมุมเราสามารถเอา ขวาแบบเอามันขึ้นได้นะครับซึ่งถ้ามันอยู่ด้านนี้ก็เอามันขึ้นได้ครับถ้ามันแล้วถ้ามันอยู่ด้านนี้ก็เอามันขึ้นได้ครับเนี่ย ขึ้นแค่หนึ่งนะ แล้วก็บนหนึ่งครับแค่นั้นนะครับ เราก็จะได้อันนี้มาแล้วนะครับเก็บเลยนะครับ easy นะครับ ต่อไปก็คือกรณีที่เจอแบบนี้นะเห็นไหม นี่นะครับลักษณะคล้ายๆนี้ก็ R นะครับขวาขึ้นครับบนหนึ่งครับ มาลงมานี่นะครับเอาใหม่นะ นี่นะครับเราก็จะได้สล็อตนี้มาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เก็บตามปกตินะครับ อ่า ต่อไปนะครับมาอยู่ด้านตรงนี้นะ คือถ้าในกรณีที่ที่มันอยู่ด้านล่างนะครับเราสามารถเอา ขึ้นหนึ่งนะครับเอาเอาเนี้ยขึ้นหนึ่งนะครับ บนสองครับ นี่นะครับ จะบนหนึ่งก็ได้นะครับนี่ มันจะบนหนึ่งก็ได้นะ ถ้าในกรณีที่อยู่ด้านล่างแล้ววนบนหนึ่งหรือบนสองนะครับเอาไว้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา ดูแล้วก็มันจะมีชิ้นเอกของมันใช่ไหมไม่ใช่ชิ้นเอกชิ้นตรงกลางเนี่ยนะครับดูว่ามันคือสีอะไรนะถ้าเป็นสีเขียวก็อยู่ตรงสีเขียวถ้าถ้าเป็นสีส้มก็อยู่ตรงสีส้มนะสีฟ้าก็อยู่ตรงสีฟ้านะ แล้วก็ มาดูนะว่าอันเนี้ยอยู่ตรงมุมแล้วใช่ไหม เราจะปัดตรงนี้นะครับไม่ได้นะเพราะว่าจะโดนสีแดงนะครับงั้นเราจะปัดด้านนี้นะครับที่ช่องว่างๆเอาเนี้ยนะ ช่องมันว่างตรงไหนนะครับให้เราปัดไปทางนั้นนะครับนี่ ก็เอาเนี้ยมานะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมได้แล้วนะครับเอาใหม่นะ เห็นไหม อ่านะครับซึ่ง เอฟ แอล นี่ใช้ความเข้าใจ ยากนะทุกคนเออ ส่วนต่อไปก็คือ โอ เอ็ม แอล ครับ โอ แอล คืออะไรครับ โอ แอล ก็คือสีเหลืองๆเห็นไหมทุกคนไหมสีเหลืองๆนะที่ทำจาก F ทำจากเอ่อ โอ แอล นะครับเอ้ยทำจาก เอฟ แอล นะครับ เอ แอล เสร็จแล้วก็เป็น โอ แอล นะ ไอ้นี่นี่คือคลอสนะครับต่อไปก็ เอฟ แอล นะครับ ไม่ค่อยช่ำเลยครับ เป็นแบบนี้ไม่ค่อยช่ำเลยนะครับ นะต่อไปก็คือ โอ แอล นะครับซึ่ง โอ แอล เนี่ยให้เราไปจำสูตรมานะครับ สูตรไหนๆครับสูตร YouTube ก็ได้ครับสูตรหรือว่า สูตรคู่มือรูบิกนะครับเนี่ยจะมีแถมนะครับเวลาเราซื้อรูบิกมาใช่ไหมเราจะมีคู่มือมาไว้เห็นไหมคู่มือรูบิกนะครับอันนี้ของผมก็เป็น X-Men อ่าอะไรนะ X-Men Tornado เหรอ ครับ X-Men Tornado วี สาม นะครับ ไหมอันนี้ก็จะบอกว่ามันจะบอกสูตรนะทุกคน นี่สูตร เอฟ แอล นะครับ โอ เอ็ม แอล พี เอ็ม แอล นะครับก็ไปจำมานะทุกคน ซึ่งผมก็จำมาแล้วนะ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับ โอ เอล พวกนี้นะครับ ให้เราไปจำสูตรแค่นั้นแหละครับ จำมาอย่างเดียว แค่จำนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมโคตรง่ายนะครับ ก็ พี เอ็ม แอล ส่วน พี เอ็ม แอล นะ มันก็เหมือนกันเลยครับ เนี่ยอย่างเช่นนี้นะครับ สูตรตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ทำเลยครับ ก็ฉะนั้นไว้เจอกันนะทุกคน ใครอยากให้ผมสอนสอนทำสูตรนะครับ ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไว้เจอกัน